อาลีซงมาแล้วจะ5ประเด็นการเกมลิเวอร์พูลเยือนฟูลแลม5ข้อหงเยือนฟูลแลม เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมเยอรมันเต็มนำลิเวอร์พูลบุกเยือนฟูลแลมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคมโดยพวกเขาอาจจะมีสถิติไม่ค่อยดีนักในการเล่นนอกบ้านในเกมลีกเพราะสะกดคำว่าชนะไม่ได้เลย 4 เกมหลังสุด แต่ต่างจากการเล่นในแอนฟิลด์ราวฟ้ากับเหวนะฮะ แมตช์นี้หงส์แดงมีข่าวดีมากๆเมื่ออาลิซงเบเกอร์ฟิตสมบูรณ์พร้อมกลับมาทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งให้กับสโมสรขณะที่แบ็กโฟร์ได้ผู้เล่นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นทัพได้แก่เจอร์มาติป ฟามิโย เทนส์ อเล็กซานเดอร์โน และอันดูโรเบอร์สันขณะเดียวกันโมเมดซาลาห์ก็เตรียมที่จะลบล้างอาถรรพ์ในการเล่นที่กรุงลอนดอนซึ่งมักจะยิงประตูไม่เคยได้โดยซัดไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นจาก 12 เกมหลังสุดที่มาเยือนเมืองหลวงผู้ดี และที่สำคัญเกมนี้พวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อเบียดกับสเปอร์ซึ่งกำลังฟอร์มร้อนแรงณเวลานี้เรามาดู 5 ประเด็นก่อนเกมนี้กันเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับฟูลแลม เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 พ่อหมีกลับคืนตำแหน่งเดิม แม้ว่าเควินเคลเลอร์เฮอร์นะครับผู้รักษาประตูอนาคตไกลจะได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในช่วง 3 เกมล่าสุดที่ได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปแต่ตอนนี้อาริซงเบเกอร์กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและแน่นอนว่าตำแหน่งมือหนึ่งทัพหงส์แดงจะกลับคืนสู่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งผลงานของโค้ชชาวไอริชได้รับการชมเชยอย่างมากเพราะเจ้าตัวก็ได้แสดงเห็นถึงความนิ่งและไหวพริบที่รวดเร็วว่องไวในการทำหน้าที่ในด่านปราการสุดท้ายทั้งที่เพิ่งได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เพียงไม่กี่นัดแต่ฟอร์มของเขาก็ทำให้หลายคนยกย่องว่ามีอนาคตและไม่แปลกนะครับที่เคลเลอร์จะได้รับหน้าที่เป็นมือสองแทนอาเรียน นายใหญ่ชาวเยอรมันออกมายืนยันแล้วนะครับว่านายทวารทีมชาติบราซิลมีสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะและพร้อมกับมือฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยงานนี้โกเลือซัมบ้าไม่ได้มีปฏิกิริยาเยี่ยมแน่ใดๆทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะกลับมาเป็นมือหนึ่งในเกมแมตช์เยือนฟูลแลมในวันอาทิตย์นี้แน่นอนว่าสาวก The Kop คงแฮปปี้สุดๆกับการได้เห็นอาริซงเบเกอร์กลับมาประจำหน้าที่ตำแหน่งอีกครั้งเพราะความเหนียวหนึบของเขาคงทำให้แผงแบ็คโฟร์รู้สึกใจชื้นมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะฮะการที่มีพ่อหมียืนตระหง่านบริเวณหน้าปากประตูสามารถขู่เกมรุกของทัพเจ้าเสือน้อยฟูลแลมได้มากเลยทีเดียวนะฮะ ประเด็นที่ 2 ซาลาห์หลบหลอนกรุงลอนดอน ต้องยอมรับว่าโมเมดซาลาห์ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อเขาตะบันตะข่ายคู่แข่งไปแล้วถึง 82 ประตูจากการลงสนาม 118 แมตช์ในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเยอะกว่านักเตะคนอื่นนับตั้งแต่ที่เริ่มต้นฤดูกาล 2017 ถึง 2018 แม้ว่าสถิติการยิงประตูของ King of Egypt จะดูดีเหลือเกินแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นรอยด่างในชีวิตนักเตะของเขาที่มาค้าแข้งในเมืองผู้ดีก็คือการที่ซาลาห์ต้องเจอกับความยากลำบากทุกครั้งที่เล่นในกรุงลอนดอนเพราะเขายิงได้แค่ประตูเดียวจาก 12 เกมหลังสุดที่มาเยือนเมืองหลวงผู้ดีโดยเกิดขึ้นในเกมพบกับเวสต์แฮมในเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับบังโมที่จะได้ลบอาถรรพ์เพราะเขากำลังมีความมั่นใจหลังจากที่ซัดประตูให้กับต้นสังกัดในเกมที่เสมอกับมิดทิลแลนด์ 1-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ทำให้เขาสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่นับรวมรอบคัดเลือกมากที่สุดของสโมสรที่จำนวน 22 ลูกแซงหน้าสตีเวน เจอราร์ดตำนานกัปตันทีมซึ่งเคยทำได้ 21 ประตูไปแล้ว แม้ซาลาห์มีสถิติยิงได้แค่ประตูเดียวจากการที่ได้พบกับฟูแล่ม 2 เกมหลังสุดแต่ฟอร์มการเล่นในลีกของเขาในการนี้ก็ไม่คิริวกิเล่เมื่อซัดไปแล้วถึง 9 ประตูและที่สำคัญนักเตะยังยิง 3 ลูกจาก 4 เกมลีกในนัดหลังสุด ฉะนั้นเกมรับของเจ้าสัวน้อยคงได้เจองานหนักแน่ๆเมื่อต้องรับมือกับเขานะฮะ ประเด็นที่ 3 ฟอร์มหงแดงยิ่งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฟอร์มของลิเวอร์พูลในเวลานี้ต้องบอกว่ากำลังเข้าฝักจริงๆนะครับเพราะพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมแพ้กับอาร์เซนอลมิลานไป 2-7 โดยแมตช์นั้นก็คือการแพ้กับอตาลันตา 2-0 ที่สนามแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายน อย่างไรก็ตามเดอะเรดทำงานได้อย่างโดดเด่นหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาคว้าแชมป์กลุ่มในเกมบอลถ้วยโตสุดของยุโรปเช่นเดียวกับในเกมลีกพวกเขากำลังอันดับที่ 2 มี 24 คะแนนเท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่เป็นรองผลประตูที่เสียซึ่งไก่เดือดทองท็อตแนมสเปอร์ก็เป็นจ่าฝูงเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องประสบปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บระนาวแต่พวกเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันสามารถไล่ทุบคู่แข่งในทุกๆแมตช์แถมในเกมล่าสุดที่ไปเยือนมิดทิลแลนด์นายใหญ่ชาวเยอรมันยังจับเด็กดาวรุ่งลงสนามเลยคนแต่ก็ทำผลงานได้ดีไม่มีที่ติสำหรับเกมนี้มีรายงานว่าขุมกำลังตัวหลักของทีมค่อยๆทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บทั้งอาริซงเบเกอร์อเล็กออกเล็กชิมเลตนาบีเกตาเทนส์อเล็กซานเดอร์โนส่วนติโก้คันตราน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บในเร็วนี้ด้วยและนั้นแมตช์เยือนถิ่นคาเวนส์คอสเซสของหงแดงพร้อมเต็มสูบ ประเด็นที่ 4 เทรนส์พร้อมประจำการพร้อมโยมาติปคู่เซ็นเตอร์ อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แล้วหลังจากที่นักเตะเพิ่งได้ลงสนามเต็มเวลา 90 นาทีพร้อมกับทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมในช่วงต้นเกมในเยือนมิดทิลแลนด์ด้วยฉะนั้นตำแหน่งแบ็คขวาคงได้เวลาที่เจ้าของเดิมต้องกลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง สำหรับเนโกวิลเลียมนะครับถือว่าทำงานได้น่าประทับใจในระดับหนึ่งและเจอร์เก้นคล็อปพร้อมที่จะให้โอกาสเขาในเกมฟุตบอลถ้วยภายในประเทศรวมถึงถ้าหากทีมมีโปรแกรมแน่นเอียดแบ็คขวาชาวเวลนะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามเพื่อเป็นการ rotation ขุมกำลังในขณะเดียวกันเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องก็คือนาบีเกตาที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพบกับมิดทิลแลนด์และได้ลงเล่นไปประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกโดยนักเตะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปแฮปปี้สุดๆนอกจากนี้ในส่วนของเซนเตอร์ฮาล์ฟงานนี้โจเอลมาติปก็คงกลับมาทำงานร่วมกับฟาบินโญ่อีกครั้งหลังจากที่เกมเยือนประเทศเดนมาร์กนะครับดาวเตะชาวแคเมรูนได้พักร่างกายเช่นเดียวกับแอนดรูว์ โรซันแบ็กซ้ายพลังม้าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ ประเด็นที่ 5 ได้เวลาหยุดสถิติไร้ชัยเกมเยือนสักที เห็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของลิเวอร์พูลในการนี้โดยเฉพาะเกมในรังแอนฟิลด์แต่หารู้ไม่ว่าฟอร์มการเล่นเกมเยือนของพวกเขาไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลยเพราะเกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกพวกเขาในช่วง 4 แมตช์หลังสุดสะกดคำว่าชนะไม่ได้เลย เริ่มต้นด้วยการโดนวิลล่าอัดยับคาบ้านที่วิลล่าพาร์ค 7-2 ตามมาด้วยการทำศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ เสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 แถมเวอร์กิลฟันได้เจ็บหนักติเอโกเดียงตามมาด้วยการเสมอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ 1-1 และน่าจะปวดก็คือเสมอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 1-1 ทั้งที่ฟอร์มสุดยอดแต่โดนทีเด็ด VAR เต็มเต็มเลยนะฮะแน่นอนว่าการเยือนฟูลแลมที่มีเกมรับหลับหลวมซึ่งเสียไปแล้วถึง 21 ประตูในลีกจึงน่าจะเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้เริ่มต้นนับหนึ่งกับการเล่นเป็นเกมเยือนขณะเดียวกันในส่วนของเกมบุกเจ้าบ้านก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพยิงในแค่ 11 ประตูในลีกเท่านั้นฉะนั้นจึงเป็นข้อได้เปรียบสำหรับหงส์แดง นี่คือ 5 ประเด็นก่อนเกมนะฮะลิเวอร์พูลพบกับฟูลแลมชนะก็ขึ้นจากฝูงชั่วคราวนะครับ